แกงป่าหมูใส่มะเขือ ฉ่ำๆแบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปลุยในคลิปเลยครับเพื่อนๆทุกอย่างอยู่ในคลิปง่ายๆครับ มาเพื่อนๆวันนี้นี่เลยครับ แกงป่าหมูสามชั้น ใส่มะเขือนี่เลย นี่เป็นพริกแกงป่า แล้วก็มะเขือเปราะไปรวนเลย พริกแกง รวนกับน้ำหมูรวนลงไปในนี้ก็น้ำมันเต็มเลย อ่ะ มันหอยลงไป ปลาชู ลงไป น้ำปลาลงไป ปรุงรสไปเลยซอสหน่อยลงไป ดอกน้ำตาลนิดหน่อยให้กลมกล่อมอย่าเยอะแกงป่า เอาแค่พอมีรสชาติกลมกล่อม อ่ะรวนให้หอมเลยตอนนี้ นี่เลยแห้งแล้วแตกมันหอมแล้ว นี่เลยรวนให้หอมแบบนี้เลยนะครับนี่เลย อ่ะตอนนี้ก็น้ำลงเลย น้ำลง อ่ะตอนนี้ก็น้ำลงเลย น้ำลง มานี่เลยปิดฝาไว้ ให้หมูเปื่อยๆฉ่ำๆก่อน เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือลงไปหมูเปื่อยๆฉ่ำๆก่อน เดี๋ยวค่อยใส่มะเขือลงไป อ่ะสุกแล้วมั้งอ่ะเดือดได้ที่แล้ว นี่เลยมะเขือลงไป นี่เลยมะเขือลงไป เขือลงไป เขือลงไป ปิดฝาไว้ให้มะเขือสุกก่อน อ้าว สุดท้ายมะเขือสุกแล้ว นี่เลย กะเพราลงไป จะได้หอมๆตามด้วยนี่เลยใบยี่หร่าหัวเชื้อนี่หอมมากเลยใบยี่หร่าเนี่ย อ่ะ นี่ก็เตรียมเสิร์ฟได้ ทุกอย่างไม่ยาก หอมฉุยเลยตอนนี้ เป็นแกงป่าหมูสามชั้นใส่มะเขือเพื่อนๆเอาปิดแก๊สเลย อืมเอาปิดแก๊สเลย อืมนี่เลย อ่ะ เทใส่หม้อนี้ไว้ เวลาจะกินก็อุ่นเอา นี่เลย อ่ะเรียบร้อย ก็ไม่ยาก แกงป่าหมูสามชั้นครับเพื่อนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ ไป อร่อยอร่อย ข้าวสวยร้อนๆ อ่ะ นี่เลยข้าวสวยร้อนๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เลย